ระวังตัวให้ดี
หนูต่อไปตาหนู
นี่เดี๋ยวน้องเล็กของเรา น้องเล็กของเรา
นะ
หนูเอง
อ่ะหนูมาเสี่ยงดูว่าประโยคของหนูนี้จะเป็นอะไร เจแปนผ่านไปแล้ว
โอ้ของหนูยาวมาก
สองบรรทัด
สองบรรทัดของหนูยาวมากของหนูเขียนว่าถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่า
โอ้ย
เมื่อ 400 ปีก่อนมีระยะเดินทาง 2 กิโลเมตร ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่า
สบายดีไหมพี่แชมป์
เมื่อ 400 ปีก่อน
ต้นสนสบายดีนะ
ต้นสนสบายดีแล้วต้นสนมีเยอะมากด้วยแถวเนี้ย
ถนนต้นสน
เพราะว่าถนน
เป็นถนนคน
มันลาดยาง
อ๋อถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่าเมื่อ 400 ปีก่อน มีระยะทาง 2 กิโลเมตรอ๋อ
ใช่
ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่า
เพราะว่า
เมื่อ 400 ปีก่อนมีระยะ
ใช่ป่ะประมาณ 40 ปี
40 ปี
45 ปี
45ก็ได้
เพราะว่ามันเป็นทางลูกรัง
ใช่มันไม่น่าจะทำถนน
มันเมื่อเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้าเมื่อถนนต้นสนลาดยาง
เสร็จปุ๊บเนี่ยรถก็จะวิ่งแบบ
มีระยะทาง 2 กิโลเมตร
ประมาณ
ถนนต้นสน
500 กิโล
500 กิโล
500 กิโล500แต่ประมาณ 40 ปี
เฮ้ยใช่เปล่า555 555มันจะ
เฮ้ยจริงเฮ้ยตะโกนอะไรอ่ะ
อะไร
รำคาญ
รำคาญพี่แชมป์ถนนอะไรนะถนนคนเดิน
ใช่ถนน
ที่เชียงใหม่เป็นไง
โอ้โหยาว800 เมตร
ถนนคนเดินที่เชียงใหม่ยาว800
ยาว800 เมตร
แล้วก็มีมากี่ปีประมาณ40 กว่าปี
500
ล้านปี
500 ล้านปีแล้ว
มันไดโนเสาร์เหรอ
ฉันเป็นถนน
คนเดิน
มันจะเดินเดินเดินเท่าไร ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่าโอ้ยน่ากลัว ถนนต้นสน โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว พี่กลัวว่ะ
เอาแล้วเมื่อความกลัวเนี่ยมันปะทะกับประโยคที่ต้องจำดูสิมาสมองเนี่ยดูบาง
มันจะแบ่งแยกได้ไหมมันจะจำได้ไหม
ใช่จะจำได้ไหมเราอะจะจำได้ไหม
ไม่รู้
ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่าขาสั่น
ยอมแพ้ก็ได้นะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้หนูรอดเย้ เมื่อ 400 ปีก่อน
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
อะไร
กลัว กลัว
ค่อยๆก้าว
ก้าวแล้วอะไรก้าวแล้วอะไร
ก้าวแล้ว10
เฮ้ย
นี่ยังมี ความตลกแสดงว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
กลัวจริงๆ ทำไมทีมงานทำกับหนูแบบนี้คะ ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่าเมื่อ 400 ปีก่อนมีระยะทาง 2 กิโลเมตร ไม่เห็นต้องเหรอ
ประโยคนั้นคือ
ขาสั่น
ทำไมกลัวจริงเหรอ
มันมีน้ำอ่ะพอเหยียบแล้วมันแบบ
อ๋อมันแปล
มันอย่างเงี้ยมันอย่างงี้ได้อ่ะ
มันฟลืด
แล้วมันแบบมันไม่มั่นคงเลย
หนูจะพูดบิ้วเยอะ
อย่าพึ่ง
อันนี้ใจเสียแล้ว ฝั่งนี้ใจเสียแล้ว
โอเค เดี๋ยว
ประโยคนั้นคือ
ถนนต้นสนเป็นถนนคนเดินเก่าเมื่อ 400 ปีก่อนมีระยะทาง 2 กิโลเมตร
ถูกต้องโอ้โห
ถือว่าไม่เลว
เอาละครับผลการตัดสินก็คือพี่แชมป์แพ้
ยังพี่ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่เล่นเหรอ
ให้พี่เล่นพี่อยากจะเล่น
อยากเล่น
อยากเล่นคนเดียว
โอเค
โอเค
อ่ะตาพี่แชมป์ครับผม
มาเลยไม่เคยกลัว
เหลืออันสุดท้ายประโยคนั้นก็คือ
อาชิคือทะเลสาบที่เป็นเอกลักษณ์ของฮาโกเนะที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะ อาชิเนี่ยมันเป็นทะเลสาบของฮาโกเนะ เราต้องจำให้เห็นภาพเวลาเราจำอะไรเวลาเราดูสคริปต์หรือว่าเราท่องจำอะไรเนี่ยเราอย่าไปท่องถ้าท่องเนี่ย
ว่าไงนะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ อาชิโกะอะไรเป็นไร
ทะเลสาบอาชิเป็นสัญลักษณ์ของ
มีทะเลสาบเหรอมีทะเลสาบเหรอ
ฮาโกเนะ
มีคำว่าทะเลสาบเปล่า
ก็มันเป็นทะเลสาบไง
ไม่แล้วมีคำว่าทะเลสาบเปล่า
อาชิคือทะเลสาบที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะเวลาจำอ่ะอย่าท่อง
ครับ อ๋ออย่าท่อง
ให้นึกถึงภาพ
อาจารย์ช่วยสอนหน่อยต้องนึกเป็นภาพยังไง
นึกเป็นภาพ
เออ
ชื่ออะไรนะ
อาชิ
อาชิ
คือ
เป็น
มัน คือทะเลสาบที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะ
นะ
หนู
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ฝากความหวังไว้ที่พี่นะ
เริ่มไป
ไปเลย
ใช่ทางไหนนะ
ทางนี้โอ้โห
อาชิ
อาชิโกะ
เป็นทะเลสาบ
ที่มี
ที่
เอาใหม่อาชิอะไร
คืออาชิเป็นทะเลสาบ
พี่แชมป์ฮาชิอาชิ
อาชิ
คือ
คืออันแรก
คือ
คืออันแรก
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
ที่เป็นพี่จำนะพี่ป้านะอา
ที่เป็น
แล้วก็คือก่อนอาชิคือทะเลสาบที่เป็น
ที่เป็น
สัญลักษณ์ของ
ฮาโกเนะ
ฮาโกเนะ
โอเค
อะไรขึ้นก่อน
ฮาชิคือทะเล มาจากไหนวะ อาชิ
อาชิคือ
อาชิคือทะเลสาบที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะ
ไปเราก็ต้องทำตามหน้าที่เราก็ต้องป่วน
จริงเหรอพี่
ใช่เราก็ต้องป่วน
สงสารคนแก่
อาชิคือทะเลสาบที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะอาชิอาชิอาชิ
เพราะวันนี้พี่เป็นพิธีกรได้ยังไง แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ทีมงานได้กระซิบบอกแล้วว่าประโยคของพี่แชมป์เนี่ยเป็นประโยคที่ง่ายที่สุดใน3ใบแล้ว
แล้วสั้นมากด้วย
เดี๋ยว อาชิ อาชิอาชิอาชิคือทะเลสาบ
พูดตรงว่าไม่กล้าป่วนไม่กล้าป่วนพี่แชมป์เลยเพราะปกติแกก็ทำลายตัวเองอยู่แล้ว
เหมือนระเบิดเวลาที่รอการทำลายตัวเอง
พระคุณเอ้ย
มาครับ ประโยค อันนั้น คืออะไรครับ
ฮา
เฮ้ย โอ้ยอย่าล้อเล่นสิ ใจหายหมดเลย
โอเค อาชิคือทะเลสาบที่เป็นสัญลักษณ์ของฮาโกเนะ
ทำอะไรไม่ได้
แล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่พี่แชมป์จำได้
โอเคตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นผู้ชนะทั้ง3คนครับ
เย้
เสร็จภารกิจกันไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นชุดเดิมกันดีกว่า
ครับผม
โอเคครับ
ไปเลยครับตรงนู้น
ไป เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ
และแล้ววันนี้เราก็
ชนะ
เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยนะครับเป็นไงความรู้สึกที่เรามาเล่นที่ Forest Adventure
ก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันสนุกมากมันต้องสนุกมากแน่ๆแต่พอขึ้นมายืนแล้วก็
งี้ ขาสั่นขาสั่น
ขาสั่น
ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ทำภารกิจสำเร็จกันทั้ง3คน
ครับผม
หวังว่าบอสน่าจะมีอะไรดีๆมาให้พวกเราบ้าง
นั่นแหละ พูดปุ๊บมาปั๊บ
อะไรมาพี่อ๋อ
สรุปผล mission วันนี้ทั้ง 3 คนเก่งมาก บอสเขาได้เตรียมของรางวัลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว งั้นรีบไปดูของรางวัลกันดีกว่า
ไป ของรางวัลของรางวัล
ของรางวัลของรางวัล
มาเลย โห นี่ เดี๋ยวระวังระวังระวังนี่เอานั่ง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 
สัมผัส อะไรเอ่ย
เอ้ย เอ้ย
เปิดตาได้ยังเปิดตาได้ยัง
เปิดตาเลยครับ
แอม
นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือ
อ้าวนี่คือรางวัลไงครับของผู้ชนะอย่างพวกเรา
ใช่
โอ้ เดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่เตียงเดี่ยว
ใช่ไง
อันนี้คือของหนู
สำหรับพวกเรา
ไงผู้ชนะไง
ใช่
อ่ะมีให้เลือก2อย่างหนูให้นอนพื้นหรือว่านอนในห้องน้ำ
หนูมีพี่เลือก2อย่างว่าพี่จะออกดีหรือพี่จะออกแบบมีเลือด
แฮม bye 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 พี่ไป
bye bye พี่
bye bye นะฝันดีนะ good night นะ
กัน
ไปไปละไปละไปละ
แหมจบทริปฮาโกเนะไปแบบสวยๆ ด้วยการชนะ mission ยกแก๊ง เรียกว่าเป็นทริปที่มีแต่ความทรงจำดีๆ ทั้งได้ชมงานศิลปะแช่ออนเซ็น รวมถึงเก็บภาพธรรมชาติที่สวยงามของฮาโกเนะที่มีเสน่ห์ไม่แพ้เมืองอื่นๆเลย ได้มาพักผ่อนทริปดีๆแบบนี้ เป็นใครก็ต้องยอมให้สองหนุ่มไปลักพาตัวแต่โดยดีค่ะคุณขา
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดโคโตคุอินเมืองคามาคุระค่ะ
โอ้
โห โอ้ สุดยอด
พี่วิวดีจริง
ตั้งแต่เคยเล่นเกมเนี้ยเป็นเกมที่ใช้สมองแล้วก็เครียดมากที่สุดนะ
เฮ้ย